พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับผม พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนอยากได้รถสวยประหยัดน้ำมันไมล์น้อย สภาพสมบูรณ์สุดๆ ต้องคันนี้เลยครับ วันนี้ดุกมากับเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde นะครับโฉม ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะ ปี สองพันสิบเก้า มือเดียว ประวัติศูนย์เลขไมล์แค่ สี่หมื่น กับราคาพิเศษ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับผม ไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าสวยขนาดไหนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
กับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะครับ นี่น็อตเดิม สวยๆ ไม่มีขยับนะครับ ไม่มีประวัติอุบัติเหตุนะสภาพเนียบมาก เจ้านี้ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบนะ เกียร์ออโต้ เก้า สปีด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า โอ้โหเกียร์เยอะแบบนี้ขับ smooth มากครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วย เบนซ์ไทยแลนด์เคลมไว้ว่าได้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรบวกๆนะครับ ขับจริงก็ใกล้เคียงนะนะครับดุกขับดุกเท้าหนักหน่อยก็มา สิบเจ็ด สิบแปด นะครับผม ใครเท้าเบาๆก็มี ยี่สิบ บวก น้ำมันหนึ่งถัง กรุงเทพเชียงใหม่สบายๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันต่อครับ คันนี้สีเทานะ อ่า มันเป็นสีเทาเข้ม มันก็เลยบางมุมก็เห็นเป็นสีดำ สภาพสีเนี่ยตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปได้เลยนะครับ เงาเงาสวยๆนะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบนี้นะ ไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องมองหลัง กระจังหน้าก็เป็นแบบดาวจมแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ เอ เอ็ม จี แต่ก็สวยนะครับผม โอเค ล้อเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบแปด เป็นลาย ห้า ก้านคู่แบบนี้มาพร้อมกับยางไซส์ สอง สอง ห้า สี่สิบห้า เท่ากันทั้ง สี่ เส้น ที่สำคัญคือคันนี้ได้ยางใหม่นะครับผมนะพร้อมใช้มากๆ คิ้วโครเมียมสวยๆ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เนี่ย มันสีเทานะ มันไม่ใช่สีดำนะครับผม ก็เลยต้องบอกไว้ในคลิปเลย นี่ไฟท้ายเนียนกริบนะฮะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี บอกว่าเป็นดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆนะ แล้วก็กันชนล่างก็เป็นโครเมียมนะครับ ฝาท้ายได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ เปิดได้แบบนี้เลยนะครับ เบาะหลังพับได้อีกต่างหาก สามตอน เผื่อใครจะเก็บ ของที่ชิ้นยาวๆแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพับกันนะเนาะ ชุดปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็ ช่องเก็บของเอ็กซ์ตร้านะฮะ สภาพสมบูรณ์มากครับไม่ต้องห่วงเลย หารถดีเซลใช้งานนี่ คันนี้นี่ตอบโจทย์มากๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ เปิดมาก็จะเจอการตกแต่งด้วยหนังสีดำนะครับผมแล้วก็ลายไม้แบบด้านนะฮะด้านบนเนาะตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับเบาะ นะครับปรับกระจกต่างๆนะเปิดปิดฝาท้ายตรงนี้นะ จะสังเกตดูเราจะไม่เห็น memory เบาะนะครับในรุ่น Avantgarde ก็คือไม่มี mem ให้นะครับแต่ก็ปรับไฟฟ้านะสะดวกสบายใช้งานง่าย นี่ เบาะหนังสีดำสวยๆรอยยับมีนิดเดียวเลยนิดเดียวจริงๆนะครับ ฉีกขาดไม่มีสภาพคอนโซลสวยมากๆตรงนี้ก็จะเป็น สวิตช์ไฟหน้าเนาะตามสไตล์เบนซ์ปุ่ม push start นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผมกุญแจก็เป็นรีโมทอันใหญ่แบบนี้แล้วนะ ล็อกรถ ปลดล็อกเปิดปิดฝาท้ายนะครับ ขออนุญาตเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทเลยนะฮะ เลขไมล์สี่หมื่น นะครับ กับสามร้อยห้าสิบอ่ะ ไมล์น้อย สภาพสวยสุดๆแล้วคันนี้นะครับ กระจกมองข้างมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็เข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัยสปอร์ต ทรงสามก้านแบบนี้นะคือถ้า เอ เอ็ม จี เนี่ยมันมันจะตัดท้าย ตัดด้านล่างแบบนี้นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นทรงกลม สวยๆนะครับไปอีกแบบหนึ่ง พวงมาลัยเป็น multifunction พร้อม paddle shift นะครับนี่ paddle shift นะฮะ มี touchpad มาให้ทั้งซ้ายและขวานะครับอันนี้ควบคุมจอกลางอันนี้ควบคุมตรงเรือนไมล์นะครับ มี cruise control มาให้ มีระบบบลูทูธอะไรต่างๆครบพร้อมอำนวยความสะดวกได้ดีสุดๆตรงนี้ก็จะเป็นคันเกียร์ตามสไตล์เบนซ์ก็คือเกียร์คอได้เกียร์เก้า speed ครับผมนะ แล้วก็ปัดน้ำฝนกับไฟเลี้ยวอยู่ก้านเดียวกันทางด้านซ้ายนะฮะ กระจกสวยๆ ช่องใส่แว่นตานะครับ นี่ หน้าจอ command ยังไม่เป็น touch screen นะ ก็คือต้องปรับที่ปุ่ม ตรงคอนโซลกลางอยู่นะครับ แผงช่องแอร์สวยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแถบลายอลูมิเนียม แล้วก็ลายไม้ตรงกลางเนาะ นะฮะ คีย์ลัดต่างๆนะครับ ช่องใส่แก้วน้ำ นี่ ปุ่ม command นะครับ อ่า parking sensor park assist ต่างๆ โหมดการขับขี่มีให้ ห้า โหมด ก็ ไล่ตั้งแต่อันนี้แล้วกันเนาะ individual นะครับ ก็คือ setting ค่าเอง นะฮะ Sport Plus นะครับ ก็เป็นแบบ Sport ที่ ปิด traction control นะรถมันจะสไลด์ได้เนาะแรงบิดเยอะขนาดนี้สไลด์ได้อยู่แล้วนะครับ ใช้ในสนามเท่านั้น นะครับ Sport ก็คืออยากขับแบบสนุกสนานก็จะประเฉงกดโหมดนี้ Comfort นะครับ ก็ใช้งานทั่วไปสบายๆ แล้วก็ Eco ถ้ามันประหยัดไม่พอกด Eco มันประหยัดเพิ่มขึ้นอีกนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นปุ่มม่านหลังไฟฟ้านะฮะนี่ ช่องเก็บของ สามารถเป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบายๆนะครับ ด้วยความประหยัดขับสบายนะอันนี้เขตหน้าเนาะก็เอกสารทุกอย่างก็อยู่ครบนะครับ อ่ะต่อ ขับสบาย อยาก ขับสนุกก็ทำได้นะครับโอ้โหร้อยเก้าสิบแรงม้านี่พาเราไปได้ทุกที่อยู่แล้ว เดินทางออกต่างจังหวัดประหยัดน้ำมันมากมาก ใช้คำว่ามากมาก นะครับ มากขนาดไหนก็เดี๋ยวลองดู ส่วนของ อัตราสิ้นเปลืองนะครับ นี่ ตอนนี้น้ำมันอ่ะ มันเหลือประมาณเกือบเกือบครึ่งถังนะ จอด สามร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร จอดนะครับ ถ้าขับมันขึ้นอีก เพราะฉะนั้นหนึ่งถังอ่ะมีประมาณ เก้าร้อยกิโล ได้สบายๆนะครับ ถ้าเท้าหนักๆหน่อยก็ แปดร้อยอ่ะ อย่างดุ๊กเนี่ยได้ประมาณแปดร้อยโล คือขับกรุงเทพเชียงใหม่แล้วก็ไปวนในนั้นต่อได้อีกหน่อยนึง นะครับ แต่ถ้าขับแบบเรื่อยๆ สบายๆ ชิลๆเนี่ยถัง หนึ่งพัน กิโลทำได้ครับรุ่นนี้ โอ้โห ประหยัดน้ำมันมากๆจริงๆ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันต่อครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหนัก เก้าสิบ อย่างดุ๊กนะครับ ก็ยังเหลือ ที่วางขาอีกประมาณ สิบกว่าเซน หัวก็ยังไม่ชน คืออ้วนๆอย่างดุ๊กเนี่ยนั่งสี่คนสบายๆ นั่งห้าคนก็ไปได้แต่เบียดนิดนึงนะครับ ช่องใส่เอกสาร สมบูรณ์มากๆ มีช่องแอร์หลังให้ แล้วก็ตรงนี้นี่ ชาร์จแบตนะครับ เป็น ยู เอส บี นะฮะ โอเค อาจจะเห็นสีม่วงๆ อันนี้เป็นไฟ Ambient Light นะครับ ก็ปรับได้นะ จากที่จอหน้า มีม่านให้นี่ นะครับ ม่านหลังไฟฟ้า ม่านข้างแมนนวล ยึดเบาะเด็กได้สองตัว นะ พร้อมทั้ง ที่วางแขน แบบมีช่องเก็บของแล้วก็ มีที่ใส่แก้วน้ำแบบนี้ ไปได้ทั้งครอบครัว ประหยัดน้ำมัน พร้อมเที่ยว พร้อมใช้งาน คือเป็นรถที่ขนาดมันไม่ใหญ่มากไง หาที่จอดก็ง่าย ใช้ในเมืองก็ดี ใช้ต่างจังหวัดก็ได้นะครับผมสารพัดประโยชน์มากๆสำหรับ C-Class Diesel โฉมนี้ ที่สำคัญคือไมล์น้อยรถสวย ราคาแค่ หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน เดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ เรียบร้อยกันไปนะครับ กับความสมบูรณ์สุดๆของเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้เนาะ ทวนกันก่อน ได้รถปี สองพันสิบเก้า ครับ มือเดียวประวัติศูนย์ เลขไมล์แค่ สี่หมื่น กับราคา หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม โอเค มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างนะครับ ก็ใครที่อยากได้รถยุโรปดีเซล ราคาไม่แรงเมื่อเทียบกับสภาพ คันนี้นี่ตอบโจทย์มากๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ยางใหม่ สี่ เส้นพร้อมใช้นะครับ ใช้งาน สี่ คนเหมาะสมที่สุดในครอบครัวนะครับผม ก็ สามถึงสี่ คนเนาะ จะซื้อไว้ใช้เป็นคันหลักของบ้าน คันที่สองของบ้านได้ทั้งหมด มันสารพัดประโยชน์มากๆนะครับ กับเจ้า C-Class โฉมนี้นะฮะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่อง No Name กับ Car Banana ไว้ด้วยนะครับ สองช่องของเรา No Name กับ Car Banana ขอพี่ๆเพื่อนๆ ร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ